เออ อิจินิซัน โอเค อ่ะ ภาษาสุดท้ายนะฮะ เอาอะไรดี สเปน คืออะไร uno เซตรัสอะไรนี่ปะ ว้าโอ้แค่หนึ่งสองสามเองคุณพี่ uno เซตรัสอะไรนะ คือใครเป็นคนสเปนผมขอผมขออภัยล่วงหน้าเลยนะ พูดไม่ชัด เซต รัส อะไรวะ uno เซตรัสรัสเซต uno อ่ะไม่มีใครยกอ่ะ <laughs> สามสองหนึ่งไง ผมสลับไปเรื่อยไง ผมสลับไปเรื่อย <laughs> ไม่งั้นมองไม่ทัน เราต้องแบบนี่ไม่ครบแล้วเนาะ ครบห้าคนแล้วใช่ไหม อ๋อเพิ่งสี่เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้า ครบแล้ว โอเคครับ ยินดีกับทุกห้าคนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคัดให้เหลือสามนะครับผม และเกมที่เราจะเล่น